คนเดียวทำอาหารเที่ยงมื้อเดียว <laughs> แม่ไม่ทำใส่บาตรนะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ โอ้ ใส่กระเทียมลงไป คือไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะนะคะ อะไร คนเหนียวทำอาหารเที่ยงมื้อเดียว <laughs> คนเหนียวอะไร อันนี้ใส่หมูนะคะ รอบนี้ใส่หมู กระทะไหม้ กระทะไหม้ หมูเหลือ เสียดายหมู ผัดเผื่อไอ้น้อยมันด้วย <laughs> ผัดเผื่อไอ้น้อยมันด้วย อันนี้ผัดผักกวางตุ้งใส่หมูนะคะ ตัวนี้ผัดผักกวางตุ้งใส่หมู เราต้องผัดหมูให้มันสุกก่อน เพราะว่ากวางตุ้งสุกเร็ว สุกเร็วแล้วก็เอาผักของเราก็ขึ้นเลยนะ ขอน้ำหน่อย ขอบคุณ 70 ล้านดวงใจนะคะ ทำอาหารช่วงเช้านะคะ วันนี้ขยัน ใครจะว่าอะไรวันนี้ก็อโหสิกรรมให้หมดนะคะ ใครจะด่าจะว่าอะไรก็ด่ามาเลย วันนี้อโหสิกรรมให้หมด <laughs> นะคะ อย่าไปสนใจไฟสิ ขอบคุณ 72 ล้านดวงใจนะคะ ฮัลโหล Hello, my friend. Thank you so much. ผัดผักง่ายๆ ทานกันนะคะ นะคะ
ไหวเว้ย
อันนี้เราก็ทำไปแล้วเนี่ย
แต่
เสร็จไปยัง ขำอะไรคุณจัดชัย ขำอะไรถูกพูดผิดแล้ว ขำอะไร ขำถูกพูดผิดแค่ดีใช่ไหม อย่าถือสากันเลย ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่ รู้เรื่องแต่ I love you รู้อย่างเดียวคือ I love you ด่าคนนี้เป็นไง แล้วก็เลือกอ่านไม่ออกด้วย ให้ ตอบหน่อยให้ ภาษาอะไรอ่านไม่ออกด้วย แล้วก็ พลิกขึ้นไป อันนี้ใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ ชิบ วันนี้ผัดผักกวางตุ้งใส่หมูนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันหอย เปลี่ยนตะหลิวค่ะ เร่งไฟ เมื่อฝนจะตกก็ไม่ตก โอ้ย แดดแจ้มาอีกแล้ว ลมหนาวมั้งจะมาทีนี้ ข่อยทักได้แต่ฮัลโหลน่ะ อันอื่นเขาก็ทักเป็นเจ้าเจ้าหรอก อันอื่นเขาทักเจ้าไม่เป็น Thank you. ข่อยก็อ่านบ่ออกคือกัน เราก็ทักไปนี่ นะคะ แล้วผัดผักอันนี้ใส่หมูนะคะ น่าทานไหมคะ เออ ใส่บุราอยู่ มาตั้งลูก
อ๋อ ของพี่หรอก
เรื่องเวลาอยู่ เตรียมน้ำเตรียมอย่างไปโลด
มันผ่าตรงไหนเนอะ มันผ่าองค์
พอแล้วนะคะ ผัดเสร็จแล้ว ลวกมากก็ไม่อร่อย ก็พอ แล้วก็หันกล้องมาทางนี้นะคะ หันกล้องมาทางนี้ทีนี้ เอากล้องมาทางนี้
ยังหนา วันพระบ่ว่าซั่นดอก